สวัสดีค่ะ น้องชายของเจ้าหญิง Diana ได้โพสต์บนอินสตาแกรมด้วยข้อความที่สะเทือนใจและรูปถ่ายของครอบครัวที่แชร์บนอินสตาแกรมน้องชายวัย 58 ปีของเจ้าหญิง Diana ได้แชร์ภาพย้อนอดีตกับแฟนๆราชวงศ์ที่เขานั่งถ่ายรูปกับบิดาและพี่สาวผู้ล่วงลับของเขา ชายทั้งสองคนสวมทักซิโดและผูกโบอย่างสง่างามในขณะที่เจ้าหญิง Diana สวมชุดไหล่เดียวอันโดดเด่นพร้อมมงกุฎไพลินและต่างหูทรงหยดน้ำที่เข้ากันกับชุด ทั้งสามคนนั่งอยู่บนเก้าอี้หรูหราหน้าม่านกำมะหยี่สีแดงหนาและยิ้มให้กล้อง Charles Spencer อธิบายในคำบรรยายใต้ภาพว่าวันนี้เป็นวัน All Souls เมื่อเป็นธรรมเนียมที่จะต้องระลึกถึงดวงวิญญาณของคนที่คุณรักซึ่งจากไป เป็นที่รู้จักกันในบางส่วนของโลกว่าเป็นวันแห่งความตายภาพถ่ายที่เจ็บปวดอย่างสุดซึ้งสำหรับฉันในฤดูร้อนปี 1989 เมื่อมีงานเลี้ยงที่อัลทอฟเพื่อฉลองวันเกิดครบรอบ 65 ปีของพ่อฉันเมื่อต้นปีนั้นถ่ายภาพโดยจอห์นโรนโฟโตกราฟีจอห์นสเปนเซอร์พ่อของชาลส์เสียชีวิตในเดือนมีนาคมปี 1992 ขณะที่อายุ 68 ปี และเจ้าหญิง Diana สิ้นพระชนม์ตอนอายุ 36 ปีจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในปารีสในเดือนกันยายน ปี 1997 แฟนๆ ต่างแสดงความคิดเห็นอย่างรวดเร็วในโพสต์โดยมีการเขียนข้อความว่าภาพสวยถ้าเราสามารถนำพวกเขากลับมาได้แม้เพียงวันเดียว Charles Spencer เคยให้สัมภาษณ์กับ Sunday Times เมื่อปีที่แล้วเขาได้พูดถึงวัยเด็กของเขากับเจ้าหญิง Diana และผลกระทบจากการหย่าร้างของพ่อแม่ที่มีต่อพี่น้อง Diana และฉันมีพี่สาวสองคนที่ไปโรงเรียนดังนั้นเธอกับฉันจึงอยู่ด้วยกันอย่างมากและฉันก็คุยกับเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้เขากล่าวต่อว่าพ่อของเราเป็นแหล่งกำเนิดความรักที่เงียบและมั่นคง แต่แม่ของเราไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกไม่ใช่ความผิดของเธอแค่เธอทำไม่ได้เขากล่าวต่อว่าในขณะที่แม่กำลังจัดของเพื่อออกเดินทางเธอสัญญากับ Diana ตอนอายุ 5 ขวบว่าเธอจะกลับมาหาเจ้าหญิง Diana เจ้าหญิง Diana รอเธออยู่หน้าประตูบ้านแต่เธอไม่เคยกลับมาเลยเขาพูดถึงแม่